ครับวันนี้เราจะมาโฟกัสที่ปีกจมูกนะครับ น้องคนไข้เขาเสริมจมูกไปแล้วนะครับ ในคนที่ปีกจมูกนะครับ แนะนำให้ตัดคือคนที่วงรูกว้างและปีกใหญ่นะครับนะ จะไม่เหมาะสำหรับคนที่รูแคบนะ ถ้ารูแคบและปีก กว้างเนี่ยยังไงก็ไม่ไม่แนะนำให้ตัดนะครับ เพราะว่ามันจะ ไม่สวยนักนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบรูต้องใหญ่ด้วยนะครับนะ รูต้องใหญ่ด้วย อันนี้ตัดแล้วจะจะจะ ดีนะครับ ก็คือว่ารูมันจะแคบและเล็กลงนะครับนะลองดูด้านข้างหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมานี้นะ นะครับอ่าครับคนนี้รูเขาใหญ่จริงนะครับเนาะรูเขาใหญ่อาจจะตัดมาจะได้ประโยชน์นะครับ ต้องเลือกให้เหมาะกัน นี่เสร็จแล้วนะครับคุณหมอตัดเนื้อปีกจมูกออกไปแล้วนะครับเนาะก็ เนื้อตัดออกไปประมาณสัก สี่ถึงห้า มิลนะครับเนาะก็ทำให้รูจมูกเขาแคบลงแล้วนะครับเนาะแคบลงยังไงนะครับ ก็ ดูตามรูปทรงนะครับเนาะก็ทำให้ รูจมูกเขาบีบเข้าหากันนะครับ จากรูปก่อนทำนะครับเนาะก็ได้ฐานจมูกที่ดูสวยงามมาครับ มองเอียงๆด้านข้างๆก็ แลดูว่าจมูกเขา เป็นทรงเหมือนคน ทั่วๆไปแหละนะครับนะไม่บางนะครับ หน้าตรงก็ดูแลดูแล้วไม่บางนะครับเนาะอันนี้ถ้าใครปีกจมูกกว้างก็ตัดด้วยเทคนิคที่นี่นะครับนะไร้รอย แผลเป็นนะครับนะเพราะซ่อนเข้าไปอยู่ในซอกจมูกพอดีเลยนะครับ